แล้วกุลลิตฮะต่อบอลนะยาวมาลูกนี้ ยิงเองเลยหรือเปล่าสับลูกนี้เอาละส่งให้อีบาอีบาโอ้โหแล้วเรียบร้อยฮะซลาตันลูกแรกของเขาฮะหลุดเดียวอย่างนี้ครับอิบราแล้วเรียบร้อยฮะเป็นลูกที่สองทุกคน เปิดยาวไปที่เมสซี่แล้วซลาตันมองลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะนี่เป็นเรื่องแล้วโมดริชฮะยังไงแล้วจ่ายเข้ามาแล้วโอ้โหส่งต่อตามน้ำอย่างนี้ครับแล้วเป็นลูกที่สามแล้วก็โอ้โหแล้วเป็นแฮตทริกนะทุกคน
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ราคาถูกรวดเร็วและปลอดภัย โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop
ครับสวัสดีทุกคนด้วยครับผมเชื่อว่าหลายคนต้องเฝ้ารอนะครับสำหรับนักเตะตัวนี้นะครับเทพเจ้านะครับซลาตันอิบราฮิมอวิชนะตัวนี้มาแจกฟรีด้วยนะเป็นร่างฟรีด้วยแล้วผมก็ได้ทำกิจกรรมแล้วก็ได้ตัวแรกมานะก็คือตัวที่เป็นตีเม็ดแดงหนึ่งร้อยเจ็ดมาให้นะครับอ่า
Wow.
โอ วี อาร์ จริงๆของเขาคือหนึ่งร้อยสี่นั่นเองนะครับแล้วก็มีอ่าตัวใหญ่นะครับเป็นหนึ่งร้อยสิบซึ่งยังไม่ได้นะครับแต่ว่าผมก็เลยไหนๆมันให้เม็ดสีแดงมาแล้วผมก็เลยลอง train แล้วจะลองเอาไปเล่นดูวันนี้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงระบบ เอ ไอ จะดีไหมนะครับเดี๋ยวผมเอาไปทดลองในโหมด Manager แล้วกันนะครับคร่าวๆตอนนี้นะครับผม train ไปที่ ยี่สิบห้า เต็มๆแล้วนะครับต้องบอกว่าดาวพลังงานของเขานี่มาสี่ดาวครึ่งแล้วก็ถ้า skill มาที่ห้าดาวเต็มๆเลยนะครับแล้วแอบมีนี่ฮะคุณสมบัติ อ่าอะไรเตะจักรยานอากาศนะครับก็จะเป็นการที่แบบว่าตีลังกาแล้วเตะนะครับก็จะได้เห็นในท่าของอ่าเบอร์ลิงแฮมนะครับในร่างก่อนๆหน้านี้ก็จะมีอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันในเกมว่าจะได้มีโอกาสได้ใช้คุณสมบัติหรือเปล่านะมาดูอ่า stat คร่าวๆของเขานะครับหลังจากที่เม็ดแดง train ยี่สิบห้า แล้ว โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด สำหรับเม็ดแดงตัวนี้นะฮะฝีเท้าหนึ่งร้อยสามสิบเก้าการยิงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเท่ากันเลยนะครับต้องบอกก่อนนะว่าร่างนี้ผมเอาไปอัพยิงมาแล้วนะครับอัพยิงมาอย่างเดียวเลยผมกล่าวว่าคือมัน work rate มันน้อยแล้วก็ความช้ามันช้าอยู่แล้วเนื่องจากมันเป็น โอ วี อาร์ ต่ำผมก็เลยอัพยิงมาสุดท้ายมันไม่ค่อย work ผมก็เลยลองกลับมาอัพสายฟ้าดูนะครับได้ฝีเท้ามาอ่าหนึ่งร้อยสามสิบเก้าการยิงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าการส่งบอลหนึ่งร้อยหกการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับและสภาพร่างกายมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองเลยแต่การันตีด้วยพลังงานดาวนี่เล่นจบเกมอยู่แล้วนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับพลังงานด้านในก็จริงๆร่างนี้มันเป็นร่างที่แบบว่ามันต่ำมากๆนะครับแต่ว่ามือใหม่ที่แบบว่าเข้ามาเล่นอยากอยากลองเล่นเลยอยากดูอยากเช็ค เอ ไอ เลยนะผมก็ต้องบอกว่าร่างนี้ก็พอเอามาลองเล่นดูได้ work rate เป็นสูงปานกลางค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ว่าต้องมาดูก่อนว่าปกติถ้าเกิดเป็นสูงต่ำมันก็จะขึ้นหน้าดีนะครับสูงปานกลางอาจจะมีลงมาเชื่อมหรือเปล่าต้องรอดูต้องรอดูนะครับว่าจะลงมาเชื่อมแค่ไหนนะครับ อ่ะ และนี่เป็นแผนที่ผมจะไปลองวันนี้เทคนิคเดิมทุกอย่างเดิมหมดทุกอย่างผมจะไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะครับเพื่อจะดูแล้วระบบ เอ ไอ เท่านั้นจะแพ้จะชนะอ่ะอย่าว่ากันนะผมขอแค่อยากดู เอ ไอ ของเขาเท่านั้นเองว่าการเล่นเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่า โอ วี อาร์ มันน้อยเหลือเกินนะครับเอามาอยู่ในทีมนี้ก็ทำให้ โอ วี อาร์ ลดลงมาเหลือที่หนึ่งร้อยสิบสามแล้วก็ มีบางตัวที่อยู่ผิดตำแหน่งด้วยนะครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับผมจะพยายามไม่เปลี่ยนตัวออกเลยนะครับจะพยายามไม่เปลี่ยนตัวออกก็คือปิดไปเลยผมจะให้อิบาเล่นจน จนจบเกมเลยมาดูกันว่าพลังงานของเขาที่ให้มามันจะสมเหตุสมผลไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันในเกมครับในโหมด Manager ครับ อ่ะมาดูกันในเกมครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับต้องบอกเลยว่าแรงแดงนี้อาจจะเจอทีมที่โหดหรืออาจจะเจอทีมที่ ต้องดูต้องวัดกันอ่าที่นักเตะและเทคนิคโดยรวมนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ มาแล้วครับตอนนี้อยู่ในเกมแล้วนะครับโอ้โหดูทีมเขาครับนี่ครับยูเซบิโอแกริตเบลอย่างนี้ครับบังโอโอ้โหคิดว่าตัวนี้ก็โหดๆเจอกันมาลองดูครับ ของเรามาที่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับมาในแผนสามเหลี่ยมที่คนรู้จักกันดีหรือแผนต้นไม้นั่นเองนะครับอ่ะฝั่งเขาเป็นฝั่งที่ได้ขึ้นเกมก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ต้องบอกว่ามีความตื่นเต้นนิดนึงครับเนื่องจากเราเฝ้ารอมานะครับอยากเล่นแหมเทพเจ้ามาทั้งทีไม่ให้ลองได้ยังไงนะครับแล้วอดใจไม่ไหวครับมารอนี่ครับโอ้โหเบิร์นฮะเบิร์นร่างนี้ผมตีขึ้นเม็ดแดงผมต้องบอกว่าเก่งมากเดี๋ยวยังไม่มีโอกาสได้รีวิวนะครับสำหรับกองหลัง ซี บี ตัวที่มีความสูงขนาดนี้แล้วจ่ายไปครับกาก้ายังไงครับโอ้โหกาก้าไม่ไหวฮะ มาดูครับฝั่งเขาจะเป็นอย่างไรบ้างครับบีดิซิอุสฮะ จ่ายเข้ากลางมาคุณฤทธิ์แล้วโดนเปียโรตัดไว้ได้ครับคุณฤทธิ์เราจ่ายขึ้นมาสไนเดอร์รู้สึกว่าโดนบังนะครับจากลิซี่ลิซี่ตัวใหญ่นะพูดถึงนะ มาเทอุสฮะแล้วก็วีนี่ครับจ่ายมา แกริตเบลฮะยูเซบิโอยูเซบิโอยังไงครับหาช่องแล้วจ่ายมาฝั่งขวาบังโอจ่ายทะลุช่องไปที่แกริตเบลสับลูกนี้แล้วโอ้โหยิงนำขึ้นไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหฮะ เป็นฝั่งเขาที่ทำประตูขึ้นไปนำเราก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทุกคน ก็ตอนนี้ยังไม่เห็น ความร้ายความโหดของซลาตันอิบาของเรานะฮะเราต้องรอดูไปเรื่อยๆครับว่าจะเป็นอย่างไร ผมจะปล่อยไปเรื่อยๆนะครับให้ดูแล้วก็จะได้เอาไป ประกอบการตัดสินใจสำหรับร่างใหญ่แต่จริงๆมันเป็นตัวฟรียังไงก็ได้ทุกคนนะครับต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าจะมี ร่างซื้อขายมาหรือเปล่านะครับแล้วคุณฤทธิ์ฮะต่อบอลนะยาวมาลูกนี้ยิงเองเลยหรือเปล่าสับลูกนี้เอาละส่งให้อีบาอีบาโอ้โหแล้วเรียบร้อยฮะซลาตันลูกแรกของเขาฮะจากการลงเล่นฮะ โอ้โห แล้วนี่เองนาทีสามสิบเท่านั้นนะฮะ อุ้ยให้ดูภาพช้าจังหวะนี้ที่คุณฤทธิ์ผมกล่าวว่าคุณฤทธิ์น่าจะสับเองแล้วนะเห็นตัดเข้าเท้าขวาแต่ดันส่งฮะ นี่ฮะซลาตันอิบราฮิโมวิชฮะ ซัดด้วยซ้ายเข้าตะข่ายตุงไปเลยฮะ นี่เป็นลูกแรกของเขานะครับสำหรับร่างเล็กนะครับมาลงเล่นในแรงครั้งแรกนะครับในโหมด Manager โอ้โหต้องบอกว่าผมมีความตื่นเต้นนิดนึงนะครับเนื่องจากโอ้ต้องบอกว่าภาพรวมมาเอาแล้วยังไงฮะหลุดเดียวอย่างนี้ หลุดเดียวอย่างนี้ครับอิบราแล้วเรียบร้อยครับเป็นลูกที่สองทุกคน โอ้โห มันจะเกินไปแล้วฮะนี่คือเทพเจ้าแต่ต้องย้ำอีกทีนะครับว่าตัวนี้ โอ วี อาร์ คือหนึ่งร้อยสี่นะทุกคนนะ แล้วนี่ฮะหลุดเดี่ยวแล้วสับเข้ามานะครับแล้วทีมเขาไม่ได้ไก่กานะครับต้องบอกอย่างนั้น โอ้โหนะนี่ต้องวัดกันที่เทคนิคแล้วก็นักเตะจริงๆนะครับแล้วอิบราลูกนี้ ยิงเป็นลูกที่สองฮะ อู้แล้วแกริตเบลมาครับยูเซบิโอลูกนี้จ่ายมาที่บังโอแล้วยังไงครับสับด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหไม่เข้ากรอบฮะ ตอนนี้มาดูซิว่าเขาจะตีตื้นเราได้ขึ้นหรือเปล่าแล้วก็พลังงานตอนนี้ก็ เรียกว่ายังเหลือๆแหละนะครับครึ่งสองก็อาจจะได้เพิ่มอีกแล้วอิบรายังไงฮะ ไหมไหวไหมโอ้โหแล้วโดนลุมฮะจังหวะนี้ต้องยอม โอ้โหแล้วหมดเวลาครึ่งแรกฮะโอ้ต้องมองนะซลาตันต้องบอกว่าตัวใหญ่จริงๆนะตัวใหญ่มากด้วยความว่าผมเคยเล่นนักเตะกองหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบวกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกากูหรือใครก็ตามเนี่ย ผมมองว่ามันตัวใหญ่แล้วทำไมซลาตันไป โอ้โหดูเนี่ยตัวใหญ่มากอะ ตัวไล่ๆกับกุลิตอะเท่าๆกันเลยอะ นี่ฮะแล้วเปียโลฮะ เปียโลจ่ายมาที่อิบราฮะ อิบราว่าไงครับอิบราซับด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหดีเคอาร์เซฟไว้ได้ฮะผมว่ามีโอกาสยิงได้เยอะเหมือนกันนะสำหรับหน้าเดี่ยวไม่ได้แย่นะฮะ แล้วเป็นลูกเปิดมุมของฝั่งเราฮะจังหวะนี้เปิดโยนเข้าไปครับแล้วคานาวาโร่ไม่ไหวฮะตัวเล็กเกินแล้วเบิร์นนะโอ้โหแล้วเบิร์นสับลูกนี้ฮะ เป็น ซี บี เนี่ยครับที่ผมบอกว่าอยากจะรีวิวนักรีวิวหนาว่ามันเก่งจริงๆนะตัวนี้แต้มแรกแค่สามร้อยนะทุกคนนะใครที่แต้มไม่น้อยๆแบบเพียงพอได้ โอ วี อาร์ ดีๆหนึ่งร้อยเก้าอย่างนี้ครับ ซี บี ผมแนะนำตัวนี้เลยครับเป็นนักเตะที่เก็บลูกอากาศกลางอากาศได้ดีมากๆนะครับสำหรับ ซี บี ตัวนี้นะครับ เอาละมาดูการขึ้นเกมครับตอนนี้เรานำไปไกลแล้วครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับมาดูกันว่าสกอร์จะได้แค่ไหนฮะ เอาแล้วจังหวะนี้มัตเทอุสว่ายังไงครับจะตีตื้นขึ้นมาแล้วโอ้โหแล้วเรียบร้อยฮะ โอ้โหตีขึ้นมาเป็นสามประตูต่อสองแล้วแล้วพลังงานเดี๋ยวต้องเปลี่ยนกาก้าสักหน่อยฮะ เอานี่ครับ ทันไหมเปลี่ยนเปลี่ยนไม่น่าจะทันนะครับเดี๋ยวต้องรอให้ภาพช้าจบแล้วเราเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนกาก้าออกครับ พลังงานเหลือน้อยเหลือเกิน อาจจะต้องเอาสไนเดอร์ลงมาเล่นแทนแล้วก็เดี๋ยวเอาโมดิตอ่ะโอเคเปลี่ยนแทนบันทึกไป เปียโลครับจังหวะนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหพลังงานเหลือเต็มเต็ม ทูรามฮะ ยังไงฮะทูรามกุลิตฮะจ่ายเข้ากลางที่เปียโลแล้วเปียโลสับโอ้โหติดกุลิตฮะจังหวะนี้แล้วลิเซ่ได้ควงบอลกลับมาได้นะครับ มาดูกันนะครับว่าเขาจะตีเสมอเราได้หรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่า อิบราพลังงานก็ ยังเหลือแน่นๆเลยนะครับสำหรับกองหน้าโอ้โหแล้วยิงออกนอกกรอบไปจังหวะนี้ครับมัตติอุสนะครับ มาแล้วครับแล้วกาก้าเปลี่ยนออกโมดริชเข้ามายืนตำแหน่งแทนนะครับ ปรับให้อ่าสไนเดอร์มายืนแทนแล้วก็เอาโมดริชเข้ามานะครับ โอ้โหมีสะดุดเล็กน้อย ทูรามครับจ่ายคืนมาที่โมดริชนะ จ่ายไปที่กุลลิตแล้วกุลลิตมาครับสไนเดอร์สไนเดอร์คืนตำแหน่งมาจังหวะนี้ยังไงครับยังไงครับสไนเดอร์ จะยิงเองหรือยังไงแล้วหักหลบแล้วจ่ายเข้ากลางมาเปียโลยิงเองไหมลูกนี้แล้วสับซ้ายเบาๆโอ้โหฮะแปรเบาๆไปฮะสำหรับเปียโลนี่ก็ต้องบอกว่าเป็น ซี ดี เอ็ม แลกเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งที่ไม่มีขายนะครับเป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะทุกคนนะ แหมดูครับนี่ฮะ โอ้โหหักเข้าท้ายหักหักเข้าเท้าซ้ายแล้วก็แปรนุ่มๆนะครับแล้วตอนนี้นะครับ เวลาเท่าไหร่แล้วแปดสิบสองแล้วก็เนานำไปโอ้โหพลังงานยังเหลือเป็นครึ่งเลยนะครับสำหรับอิบรานะฮะ เอาละครับ ไปครับคุณฤทธิ์ฮะ ยูเซว่ายังไงครับจะมีลูกที่สามให้เห็นหรือเปล่าต้องรอลุ้นกันนะฮะแต่ตอนนี้เรามั่นใจแล้วครับเรานำมาสี่แล้วนะครับยิงอีกลูกหนึ่งโอ้โหแล้วกรรมการเป่าหมดเวลาเลยครับ สี่ประตูต่อสองนะครับแล้วก็ ซลาตันอิบราฮิมอวิชนะครับยิงไปที่ สองประตูนะครับสองประตูเน้นๆนะครับ ผมมองว่ามันเฟี้ยวนะทุกคนนะนี่ฮะสองประตูฮะยิงต่อเนื่องฮะ มาดูกันอีกเกมครับด้วยความว่าผมยังข้องใจอยู่ว่ามันจะเก่งอะไรขนาดนั้นมาลองดูอีกเกมแล้วกันนะฮะ สำหรับการ ทดสอบนะครับการจับซลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับมาใน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ เทนเม็ดแดงนะครับ โอ้โหแล้วเจอ ไอยูยูเซบิโอที่เจอบ่อยจริงๆนะสำหรับ manager ต้องบอกว่าแผนแผนที่แล้วที่คนแรกเยอะแล้วเรามาในแผนเดิมนะครับแผนเดิมๆเลยเทคนิคเดิมทุกอย่างนะครับมาดูกันครับว่าจะสามารถดึงดาวขึ้นไปที่เก้าดาวได้หรือเปล่านะครับสำหรับ โหมดผู้จัดการหรือโหมด manager นั่นเองฮะ มาดูการต่อบอลแล้วยูเซบิโอครับจ่ายคืนข้างไปนะครับ ยังไงครับ โอ้โหเปิดมาครับแล้วโหม่งลูกนี้ออกนอกกรอบไปครับทุกคนนะสำหรับฟานบัสเทนนะฮะ ฟานบัสเทนนี่ก็ ยังได้ manager อยู่นะโดยรวมนะทุกคนนะ นี่ครับอุลมงตัดไปได้ครับกูตีฮะ ฟานบัสเทนจ่ายไปที่กูตีแล้วกูตีจ่ายคืนมาที่ฟานบัสเทนนะครับแล้วจ่ายทะลุช่องมาที่ ยูเอบีโอโอ้โหแล้วโดนสกัดไปลูกนี้บอกเลยว่าขาแทบปิวนะครับ เจอลาดครับจ่ายเข้ากลางไปที่ฟานบัสเทนนะ แล้วยูเซบิโอคืนมาที่กูตีแล้วเหมือนจะยังไงครับแล้วคืนมาที่ฟานบัสเทนลูกนี้เหมือนจะโดนจะโดนไหมโอ้โหแล้ว ยังได้อยู่ฮะ ติดบล็อกเราออกไปแล้วเป็นลูกเปิดมุมของฝั่งตรงข้ามมาดูซิว่า ของเราจะกันได้ไหมโอ้แล้วโมงลูกนี้โมงแรงจัดนะทุกคนนะ แต่ head to head นี่ยังโมงแรงแบบนี้ไม่ได้นะไม่รู้ว่ากดตัวไหนนะครับทุกคนนะ เปิดยาวๆมาลูกนี้ครับแล้วเมสซี่อ้าวแล้วครับแล้วว่าไงครับเมสซี่หลุดเดี่ยวอย่างนี้นับแต้มสกอร์รอได้เลยครับเรียบร้อยฮะนำขึ้นไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะตรงฝั่งเรา โอ้โหนี่ฮะและนี่ก็คือเทพเจ้าปัจจุบันอีกหนึ่งตัวที่ยังอ่าค้าแข่งอยู่นะต้องบอกอย่างนั้นเลยนะฮะสำหรับเมสซี่ ใส่เสื้อเบอร์สองอะ <laughs> ลืมเปลี่ยนลืมลืมเปลี่ยนเบอร์นะครับ เอาแล้วมาดูกันขึ้นเกมนะยี่สิบนาทีแรกเราใส่ไปก่อนแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์สำหรับเมสซี่ยิงนำให้นะมาดูว่าครั้งนี้รอบนี้เกมที่สองสำหรับซลาตันจะทำประตูให้เราได้หรือเปล่านะคานาวาโลตัดบอลทิ้งไปฮะ ถึงไหมครับโอ้โหเราด้วยความว่าตัวสูง แต่ตัวใหญ่โตมโหฬารจริงๆนะไม่อยากคิดเลยว่าร่างใหญ่จะขนาดไหนนะครับกุตีจ่ายมาที่ฟานบัสเจนนะครับฟานบัสเจนยกข้ามไปฝั่งโน้นนะ แล้วยังไงครับ เปิดยาวมาแล้วมงลูกนี้ไม่ได้ฮะ นี่ฮะเจอเบิร์นตัดไปก่อนแล้วโอ้โหยูเซบิโอฮะยูเซบิโอฮะ โอ้ยกตามเราขึ้นมาครับเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะต้องยอมจริงๆนะเจ้าตัวนี้มันจวดจ้าดเหลือเกิน ความที่ได้ช่องการยิงเปิดแบบนี้ต้องบอกว่านับสกอร์ได้เลยฮะสำหรับเท้า ห้าห้าของเขาเนี่ยมันคมทุกเท้าคมทุกฝั่ง คมทุกมุมนะครับต้องบอกอย่างนั้นเลยสำหรับยูเซบิโอนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูการขึ้นเกมฝั่งเราฮะเปียโลจ่ายคืนที่กาก้าครับแล้วหาช่องจ่ายมาที่อิมบาครับโอ้โหฮะ ยังไงครับซลาตันซัดโดยซ้ายลูกนี้แหละโอ้โหเราขึ้นนำอีกครั้งในเวลาอันเร่งด่วนเวลาอันเร็วชาร์จแล้วนี่ฮะโอ้โหตีลังกาโชว์ไปหนึ่งดอกฮะ โอ้โหแล้วซลาตันอิบรา นี่ฮะสับด้วยซ้ายฮะ โอ้โหเข้าตะข่ายตุงไว้ฮะ สุดมือของ ดี เค อาร์ ฮะต้องบอกว่าและนี่เป็นเกมที่สองและ ยิงขึ้นนำไปลูกที่สองให้แล้วกรรมการเป่าหมดเวลาครึ่งแรกทุกคนโอ้โหตอนนี้ผมรู้สึกว่า สบายใจแล้วตอนนี้มีหน้าเป้าที่ ยืนหน้าเดี่ยวได้ดีขนาดนี้นะครับ ต้องบอกว่ายืนหน้าเดี่ยวได้ดีมากๆนะสำหรับพลังงาน เปียโลใจมาที่ซลาตันครับ เมสซี่ว่ายังไงครับ มาคือมาที่บาแล้วซัดไก่ลูกนี้โอ้โหแล้วออกนอกกรอบไปฮะยิงทิ้งยิงขว้าง โอ้เห็นนำหน่อยไม่ได้นะครับแล้วต้องบอกว่า ยืนอ่าตำแหน่งได้ดีมากๆนะ เอาละครับเปียโลครับยังไงครับจ่ายคือที่กุลิศแล้วกุลิศหาช่องจ่ายออกข้างไปที่เมสซี่เมสซี่คืนมาที่เปียโลแล้วสับลูกนี้ติดฮะฝั่งเขาก็ใช้เป็นเบลนเหมือนกันนะ เบลนนะสายเบลนนะ <laughs> เอาละครับ ฝั่งเขาเลี้ยงยาวขึ้นมาครับผ่านคานาวาโลผมได้หรือเปล่าคามาโนเข้าจี้ไปครับแล้วออกข้างไปครับลูกนี้ เป็นฝั่งเขาได้ทุ่มมาแล้วทุ่มยาวเข้ามาครับโอ้โหแล้วเข้าในมาโอ้โหลูกนี้ต้องยอมฮะ โอ้โหลาฟินย่าฮะ แล้วเป็นลาฟินย่าฮะลูกนี้ โอ้โหสับต่อตามน้ำแล้วดูนะจากการจังหวะที่ทุ่มมาแล้วส่งตามน้ำมา โอ้โห ลูกนี้ต้องยอมฮะประตูต้องยอมฮะสองประตูต่อสองนะครับเสมอ มาดูกันว่าจะมีลูกที่สองให้เห็นหรือเปล่าสำหรับซลาตันอิบราฮิมอวิชนะครับ เอาละครับ เปิดยาวไปที่เมสซี่แล้วซลาตันมงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะโอ้โห แล้วเป็นลูกมงฮะตะข่ายตุงมงตอร์ปิโดฮะ จากซลาตันอิบราฮิมอวิชนะครับลูกนี้เป็นลูกมงมีให้เห็นนะ นี่ฮะโอ้แล้วเมสซี่เปิดมานี่ต้องบอกว่าลูกเปิดเมสซี่นี่เข้าหัวทุกดอกมงแบบนี้ใครจะไหวฮะเทพเจ้าแล้วก็ยิงเป็นลูกที่สองแล้วด้วยฮะจะมีลูกที่สามให้เห็นหรือเปล่ามารอลุ้นกันนะแล้วพลังงานต้องเปลี่ยนกาก้าอีกแล้วครับโมดิตเข้าไป โอ้โหแล้วต้องเปลี่ยนตัวกัน แล้วคุณฤทธิ์ฮะ ตอนนี้มีแววว่าจะได้ดาวที่เก้ามาได้นะครับตอนนี้เมสซี่ เมสซี่ เอาครับลากยาวไปที่ขอบสนามแล้วยังไงจะเปิดไหมโอ้โหแล้วเกือบออกไม่ออกฮะ แล้วเมสซี่ได้เล่นบอดี้ครับแล้วเปิดออกข้างไปนะครับเหมือนจะติดบล็อกนะครับได้เปิดมุมหรือเปล่าต้องมารอดูครับแล้วโมดริชเปลี่ยนเข้ามาครับ ลูกเปิดมุมลูกนี้ครับแล้วยังไงครับอิบราแล้วซัดลูกนี้ถ้าโดนเต็มๆนี่เป็นเรื่องแล้วโมดริชฮะยังไงแล้วจ่ายเข้ามาแล้วอู้ส่งต่อตามน้ำอย่างนี้ครับแล้วเป็นลูกที่สามแล้วก็จบที่แฮตทริกจนได้นะครับสำหรับอิบราฮิมอวิชนะครับ โอ้โหแล้วเป็นแฮตทริกนะทุกคน อู้สุดจริงฮะ อู้มาดูว่าช้าจังหวะนี้นะส่งต่อกันยาวๆมานะคุณฤทธิ์นี่ต้องบอกว่า อู้ สุดๆจริงๆฮะทุกคน อู้ดูจังหวะฮะ นี่ฮะพลังงานยังเหลือเกือบครึ่งนะ แล้วสี่ประตูต่อสองนาทีที่แปดสิบกว่าอย่างนี้นะครับ จะไหวหรือเปล่า แล้วฟานบาเทนสับลูกนี้โอ้โหแล้วขึ้นมาครับนาทีเก้าสิบน่าจะไม่ทันนะครับผมบอกเลยไม่ทันนะครับ อาจต้องจบที่สี่ประตูต่อสามนะฮะแล้วก็คว้าดาวที่เก้าไปอย่างง่ายดายนะครับตั้งแต่คือปกติแล้วเมเนเจอร์นี่แผนนี้ผมไม่เคยได้เล่นเลยนะครับ เนื่องจากผมอยากลองหน้าเดี่ยวแบบจังๆนะครับอยากลอง เอ ไอ แล้วก็ได้เห็นโอ้โหค่าพลังแบบนี้ผมบอกเลยว่าร่างใหญ่แค่ไหนมาผมก็จะแล้วกรรมการเป่าหมดเวลาครับจบที่สี่ประตูต่อสามชนะเอาดาวที่เก้าไปได้นะครับ โอ้โหของจริง โอ้ต้องยอมเขาจริงๆฮะ แล้วนี่ฮะโอ้โหแล้วจริงสามเม็ดนะฮะจบสกอร์จากซลาตันอิบราฮิมอวิชนะครับแฮตทริกไป ครั้งนี้นะครับหรือว่าสองเกมติดอย่างนี้นี่ไม่ธรรมดาแล้วโอ้โหดาวที่เก้ามาจนได้ฮะทุกคน โอ้โหเป็นไงฮะ ลองบอกว่าเป็นตัวฟรีตัวแจกที่ให้เม็ดแดงมาที่พร้อมเล่นจริงๆนะครับและนี่ฮะ หน้าเดี่ยวเล่นจบเกมพลังเหลือนะครับ และนี่ฮะ โอ้โหทุกคนนะใครที่ชอบใครที่ ลองหามาอยู่นะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสุดจริงนะครับใครที่ยังไม่ได้อ่าไป แลกเปลี่ยนมาก็ลองไปแลกเปลี่ยนมาดูครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสำหรับการทดสอบครับซลาตันอิบราฮิโมวิชครับสวัสดีครับ